ของแท้แท้มาของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้มาของแท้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 แท้มาเฮ้ยเอ็นี้นะของแท้แท้มาหลังคันเดอคันเดออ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 เดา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  โอ้กันบ่หีเขี้ยวบ่เอามานั่งเด้อบ่เนี่ย หลังคันเดอเดอหลังคันเดเดาเดาเดาหลังคันเดอเดาตั้งบ่ได้เปิดทางบ่แค่เลยสัตว์แล้วเฮมาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา สุดยอดสาวสวยทางอำเภอสุวรรณ อยากลองคือลืมยากลองเป่าหอไปเป็นหัวซะมาหอกับน้ำใจลาเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวมาตีมาหักมาเกี่ยวมาเล่นบางเลี้ยวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นหมูสุนที่กัน โอนาอันไม่ห่างวัดนันละพักตรงมาเดินเดินคนดีเป็นเลยส่วนมาและปีของปีรีก็มีบางอันนั้นเดินทางมาพอเป็นมาลำไอ้รวบหล่อละคันได้ออได้ออละคันได้ออ ละคันได้ออได้ออละคันได้ออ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  อัน มันจะไหนปะ อันแบตยังว่าก่อนเดี๋ยวนี้ แบตเหลือบ่นั่น แบตบ่เหลืออาจารย์จะยกท้ายเฮ็ดหยังโอ้เหลืออยู่ นึกว่าแบตบ่มี ท้ายคักๆเด้ออันไทยเฮียนเห็นอันหูขาดเด้อ
มือแรกกับบ่ได้รับในนอนเอาดอก
คือไพ่กระเป๋าสิไปใช้บ้าน สิมากลับยังไง
สิกลับไปเฮ็ดงาน
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 
เอาสุดมาขึ้นมาเนี่ย
ได้บ่เนาะบัด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แหลวนะคะ
ขอบคุณพี่แหวด้วยครับอาจารย์ อาจารย์นักดนตรีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แล้วพี่แล้วอย่าเบิ้งแอวหมอลำไส้นะ โอ้ได้ดูได้ดูดูแล้ว
บ่มีแอลให้เบิ่งดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ้งดูแล้วมาสั่นแอวหมอลำผู้ไส้แต่แต่ว่าอันนี้บ่ได้พ่อจักเทือก็อยากเบิ้งอยู่ได้เท่า เบิ้งจักหน่อยแหน่อันอีแม่แล้วก็อยากเห็นคือกันว่าแอวดีซ้ำไหนมา
แม่นบ่เอาที่ไหน ผู้ใด
อะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะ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 อะขอบคุณค่ะ อะขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะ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 เอาว่าเราไปตาพ่อยน้อยใช่ไหม
เรื่องในวัดในว่า
เอาอยู่ในวัดบอกโอ้เราได้ซ้ำนี่บอกพี่
เออ ถึงบ่ได้มันก็เล่าใจเด้
โอ้ยกูสะอ่อนผู้ขี่ซาเล้งมาดิ
อ่ะสำคัญมันมาอยู่น้ำหน่อยน้ำใหญ่เด้ มันอยู่น้ำหมองเหล่าโลกคนนี้
โอ้มันอยู่มองหันเตีย
โอ้ยอยู่ในวัดในว่า
ไปจังสันบ่เทา
ขี้กาจิกน้ำมัน
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะซาเล้งคันนั้น
อีเมลเราไว้ว่าจิตป้าของลงข้องอย่างนั้นเลย
โอ้ยกูมาศูนย์แต่วันนี้ทีมงานกู ไปอย่างก็บอกออกรถเก๋งคือเพิ่นเนี่ย ไปงานไหนกับพ่อถ้าซาเล้งกูมาศูนย์แต่ ไปอาจารย์ไป